สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้มาแชร์ไอเดียทำ digital product นะคะ คือทำ บี จี น่ารักน่ารักนะคะ อันนี้สามีแจกด้วยนะ อันนี้นะคะก็คือลงพื้นหลังก่อนนะคะ แล้วก็มาวาดน้องไข่ดาวนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับการ create ของแต่ละคนเลยนะคะ หรือว่าใครอยากหาไอเดียนะคะ ก็สามารถดูที่ช่อง Doeasy สามได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นน้องไข่ดาวนะคะวาดตาเติมแก้มน่ารักน่ารักนะคะ อาจจะเติมคิ้วรอยยิ้มน่ารักน่ารักนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยสามก็จะจัดเรียงนะคะ รวม layer น้องมานะคะ ขยับเนาะ อันนี้มีเขียนข้อความนะคะสามก็จะเพิ่มสีขาวด้านล่างนะคะ จะได้เขียนข้อความได้เยอะๆนะคะ ทุกคน อันนี้ก็สามารถใช้เขียนใน iPad อะไรก็ได้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็ทำเป็น Memo Note นะคะ แล้วก็เซ็นลายเซ็นแล้วก็ Doeasy นะ อันนี้ถ้าเกิดใครอยากได้นะคะเอ่อแจกที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะคะใน YouTube นะ หรือว่ากดไปที่ลิงก์ที่สามปักไว้ได้เลยนะคะ อันนี้แจกฟรีนะอยู่ในไดนะคะ Memo Note สองพันยี่สิบสาม นะ อันนี้เดี๋ยวสามจะทำเป็นซีรีส์ บี จี นะคะ หลายๆ อี พี เลยนะ ยังไงก็ฝากติดตามได้ใน YouTube Doeasy นะคะ ใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะ